Final score is Thailand 4.
ลูกที่สองแบงค์จะยิงนะคะ โอเคทุกคนตอนนี้เรากำลังเข้าไปในสนามนะคะ มากทุกคนเดี๋ยวจะหาอะไรกินก่อนนี่เราก็มาหาอะไรกินก่อนนะน่ากินมาก นะคะทุกคนบรรยากาศตอนนี้คือนักเตะมาแล้วเดี๋ยวจะพาไปดู นี่ดูเลย กำลังจะเข้าไปก็คือคนเยอะมาก นี่ มากิโซทีมชาติไทย
แล้วนะครับ รีบลงทะเบียนกันเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าใครบอกว่าไม่อยากจะลุ้นนะครับ อยากจะได้แบบชัวร์ๆกติกาก็ง่ายๆเช่นเดียวกันนะครับ เพียงแค่นำฝา M150 จำนวน 40 ฝานะครับบวกกับเงินอีก 199 บาท แค่นี้นะครับผมมาแลกเสื้อลายสวยๆกันได้ที่บูธของ M150 ภายในงาน King Cups นะครับ ย้ำว่าวันที่ 22 วันนี้และวัน
พ่วงจันทร์ Number 9 หมายเลข9สุภชัย ใจเด็ด Number 11 หมายเลข11บดินทร์ผาลา Number
แล้วทุกคน
เหนื่อยนักเหนื่อยล้า
ทุกคนตอนนี้บอลก็เตะแล้วนะคะ แต่เรา ลงไปรับพี่อีฟก่อน งงทางมาก เอาข้างไหนวะ เฮ้ยทุกคนอะ <laughs> โอเคเดี๋ยวลงไปรับพี่ก่อนนะเดี๋ยวเจอกัน นะคะ ทุกคนแล้วก็อยู่ที่สนามแล้ว อะไร ทุกคนเดี๋ยวดูบอลก่อนนะคะ ก็คือขึ้นมาแล้วก็คือ คุณท่านกว่าจะมานะคะ แต่มาก็มีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์เรื่องนึงแต่พูดไม่ได้ โอเคบ๊ายบาย
Substitution for Thailand.
เปลี่ยนตัวนะคะเปลี่ยนเร็วมากเลยอ่ะ
Player number 18 ชนาธิปสงกระสิน Replaced by
เฮ้ย เรื่อยๆนะคะ 0-0 1-0ครับ มาเลนำโดนนำนะคะทุกคน 1-0 เบอร์ 22 มาเลที่
เป็นความผิดออก ทีมชาติมาเลเซีย ได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลข 22 ลาเรเล่
เดี๋
กอดินออก
ยวตามเดี๋ยวไทยตามเดี๋ยวไทยตามรอเลย เปิดแฟลชด้วยทุกคนสวยมาก เฮ้ยเอาว่ะ เอาที่มาได้ เฮ้ย คำดาวคำดาวจ้า โอ้ย อุ้ยสูงจัง ครึ่งแรกนะคะ ทุกคน2 นาที โดนนำอยู่เดี๋ยวเจอกันรอบเรื่องครึ่งหลังเจอแน่ไม่ก็ตอนทนนี่แหละเจอแน่ เดี๋ยวจบแล้วพักแรกครึ่งแรกเดี๋ยวมาคุยกันต่อ จบครึ่งแรกนะคะทุกคน
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก ทีมชาติไทย
ชีวิต คือชีวิตที่อิสระจากทุกข้อจำกัด ชีวิตที่พร้อมออกจากทุกความคุ้นเคย สู่ความเป็นไปได้
ก็รีบเข้าไปเลยนะครับ
คนตอนนี้ก็คือเริ่มครึ่งหลังแล้ว <laughs> คามือเลย ก็ไม่ค่อยถือเท่าไหร่หรอกเนาะคนบางคนแถวนี้น้อยว่าไหม เสียงดังมากทุกคนคือแบบครึกครื้นมากเลยครับน้องๆ เอาอีกเอาอีก เมื่อกี้ สุดยอด
เวลาหลัง 5 นาที
ข้างหลัง5 นาทีนะคะทุกคน เรานำเหมือนเดิมแต่แป๊บนึง เข้า โอ้ยทุกคนนาทีแบบสุดท้ายแล้วมั้งน่ะที่ได้ยิงอ่ะคือโคตรดีเจ็บคอด้วย จุดโทษนะคะทุกคน ทุกคนยิงจุดโทษ มาค่ะทุกคนจุดโทษ เจ็บคอจริงเมื่อกี้ โคตรน่ากลัวจุดโทษเป็นอะไรที่โคตรน่ากลัวสุดๆแล้ว ไม่เข้าไม่เข้า ไม่ยิงง่ายมากเลยอ่ะ ลูกที่สองแบงค์จะยิงนะคะ ตื่นเต้นใช่ป่ะ โอ้ย แบงค์ทำได้แบงค์ทำได้ เข้า มาฮะลูกที่สามของไทยพี่และกฤษดากาแมน เข้าเข้าเข้า เข้านะ ลูกต่อไปจุดโทษของไทยที่เทคยิงนะคะ เข้า เข้า เนี่ย โอ้ยสงสารพี่เทคอ่ะ อุ้ยได้เวลาคุยรับเดินเวลาทุกคนเลย พี่เทคไม่เป็นไรนะ ยิงออกไปเลย ไม่เป็นไรนะ
Lady no score is Thailand 4 Malaysia 6 หมดเวลาการแข่งขัน ทีมชาติไทย 4 ทีมชาติมาเลเซีย 6
Fighting ทุกคนตอนนี้นะคะน้องวันก็กำลังขึ้นรถกลับนะคะเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยเอ้ยจะบอก ขอถุงเท้าพี่ต้นเล่นๆนะคะได้เฉยแบบเราขอแบบกวนๆอะไรเงี้ยทุกคนก็คือเขาเอาออกมาให้เฉยเลยอ่ะเอ้ยเขาน่ารักขอบคุณนะคะแต่ก็คือ ถึงเราจะแพ้ก็ชิงที่3แล้วเนาะ ก็ฝากมาเชียร์กันเยอะๆนะทุกคนมาให้กำลังใจกัน โอเคค่ะ เข้าไม่ถึงค่ะเข้าไม่ถึงเดี๋ยววันที่25มาใหม่ กดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้นักเตะทีมชาติด้วยค่ะ